กินข้าวนะกินข้าวกับปลานะวันนี้ซื้อปลามานะ้สงสารแมวนะ <c oughs> กดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะออเร์ฟอร์ o อิสโลอินเดบรายอเดชาออเดอร์อมีย o ทูบ b อเด o ฟมีโอฟนน่าวทีมัน I want uh, 1000 people ออเดอรฟอร์ o อิโลอิ ในไลน์ในแบ็กในแชร์ใน u ูทูบมีงาช่องยูทูบแบบกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ยังไม่ได้ขยันอย่างนี้เลยงาช่องที่พากับมวเนี้ยงาไปติดตามช่องแล้วไลค์โซนได้เหมื่อไงอย่างเง้ยเลยอ่า I want วันท h o u s a n d uh, people all for the solo edit share the line right, maybe I want อ่า all for a uh, original camera uh, video อย่าง อย่าไรนอนะมีรูมมีเดอะมอล์เทนโน้ฮับอ่ะไวไฟโน้ฮับอ่ะอินเทอร์เน็ตโน้ฮับอ่ะออเดฟอร์อินซิ่า thank you all people ออเดฟอร์รูปนเดอะชร h ในเดอะไอินยูกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบผมได้นะขอบคุณครับดูเดี๋ยววันอันนี้ดูแค่ออลฟอร์อินเดอะแคทอีท่ออเอร์อินเดอะด มี dog อินคัมแบ็กโอเค I วันวิดีโอ n ม m o วี e โอเคให้แคมเปญเอาเลฟองอ่กล้อเนส